ช่วยลาดิ
ว้าวว้าวว้าว
เก่งนะไอ้เหี้ย
ระวังระวังเขามาเอาเราพี่ถอยก่อน เราอยู่ตรง
ถนน
รถ
ยิงน้อยไหมยิงน้อย
ค่อยๆขึ้น
เพื่อนนะเพื่อนตกนะระวังชนเพื่อนด้วย
โอเค
ลงเล่นไหมลงเล่นไหม
เขาล่วงหนึ่งยิงยางน็อตไปยิงยางน็อตไปเพื่อนยิงยางน็อตไป
ตรงนี้ร่วงตรงนี้ร่วงรถเขาไม่อยู่รถเขาไม่อยู่
รถสี่รถสี่ยิงหน่อยยิงหน่อย
พี่เล่นแลมโบ
ยิงได้เปล่าน้อง
แลมโบซ้ายมือพี่
เพื่อนเล่นแล้วนะเพื่อนเล่นแล้วนะจอดผมลง
ลงมาเอาลงมา
เล่นเลยเล่นเลย
ขวามีขวามีเอามาขึ้นเขาเอามาขึ้นเขาเอามาขึ้นเขาเวทเอามาขึ้นเขา
เทลลันเน่เทลลันเน่
เล่นขวาโทษ
ล้มล้มล้มเล่นขวา
อย่าวิ่งผ่านรถ
เพื่อนนี่ดู
ไปลง
ระวังนะคะ
ดันไปดันไปดันไป
อย่าไปไกลอย่าไปไกลหาเพื่อน
เอาไปเอาไปเอา
เทลลันเน่เทลลันเน่เพื่อนล้มเยอะเพื่อนล้มเยอะเอาเพื่อนมาชกไปหยิบเพื่อนมาชก
ไอ้อุ้มเพื่อนชุบ
ไม่ตายไม่ตาย
ไปดิควาย จัดโทษจัดโทษ ลบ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  เอาปืนเอาปืนเอาปืนสับให้ตายสับให้ตาย
เจ็บนะ
พี่วันพี่วันถอยมาได้นะ
สวย
โอนด้วยอย่าหลุดอย่าแหลม
โดนยิงโดนยิงโดนยิง
อย่าหลุดอย่าแหลมเฮ้ย
เพื่อนเราไปเขาเพื่อนเราไปเขาเพื่อนเราไปดันมาข้างบนหน่อย
ช่วยอยู่ไอ้มัน
ตาย
ช่วยอยู่ช่วยตาย
เฮ้ยพี่โกไม่เห็นทุกป่ะ
รออยู่เดี๋ยวเอาแบบนี้
ล้มเฉยๆล้มเฉยๆเอาไปเอาเพื่อนเราไป
เอาเพื่อนเราไปดูด้วยนะมาเพื่อนเราไปนะ
มาช้าหน่อยเร็วมาช้าหน่อยเร็ว
ช่วยเพื่อนหน่อยค่ะช่วยหน่อยค่ะใครช่วยเพื่อนนะ มีคนชุบอยู่นะ
ช่วยลาดิไอลาหลุดเข้าไปอ่ะ
ว้าวว้าวว้าว
ไอลาล้ม
ล้ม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 
ก็เพื่อนอยู่ข้างบน
ลาล้มหรือลาโดน
ตายล้มไม่ได้ไว
ไม่ตายนะไม่ตายไม่ตาย
ล้ม
มันวิ่งมาเนี่ยนี่ล้มล้มล้มหัวขาวอะหัวขาวอะวิ่งมาหัวขาวยังไม่ตาย
อย่าไกลอย่า
กูชุบบนรถเห็นเปล่าพี่บ๊อบพี่บ๊อบ
ค่อยเล่นค่อยเล่น
ไปชุบเพื่อนหน่อยไปชุบเพื่อนหน่อยเพื่อนแยกอยู่
ดึงลบดึงลบดึงลบเพื่อนหน่อยช่วยเพื่อนหน่อย
อะไรหาเด็กน้อย
อันนะหัวขาวเนี่ยยังไม่ตายไม่ตายเนี่ย
มึงแหลมหมอมึงลุกขึ้นมามึงแหลมหมอฟาด
คนไหนคนไหน
ยึดแม่มันเป็นเหลี่ยเยอะจังวะ อุ้มไปอุ้มไป
ไม่ล้มไม่ตายนะไม่ตายนะ
อุ้มเข้ามาฝั่งเรา
ยิงแล้วโดนยิงแล้ว
อุ้มไปอุ้มไปอุ้มไป
มันเพื่อนเรามันเพื่อนเรา
ไม่ตายไม่ตายไม่ตายเพื่อน
ช่วยช่วยหน่อย
เพื่อนมาช่วยเพื่อนหน่อย
ดูเขาอุ้มเพื่อนเราด้วยนะ
ดูเพื่อนเยอะดูเพื่อนเยอะ
อุ้มเพื่อนนะ
เฮ้ยตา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 ย
กูได้ตกกูสามมันสามมันเยอะเธอ
มาไอ้มันชุบ
เขาจะหมดแล้วคือหน่อยเขาจะหมดแล้ว
เอาไม่ให้หมดเอาไม่ให้หมด
ช่วยหน่อยครับข้างบนครับดูเพื่อน
ไปลองยิงดิ
เอาชุบตรงรถแท
ตาย
แล้วผมแล้ว
ชุบรถแทงชุบรถแทง
ไว้ชวนไล่ไว้ชวนไล่ไม่
ขึ้นไปเลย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 
เล่นคอยเล่นคอยเล่น
ตาย
ไอ้อะไรไรโง่ตาบอด
แม่งศพ
เอาเพื่อนไปชุบหน่อย
ไอ้เหี้ยชุบด้วย
อยากเล่นเล่น
โน่หน่อยยิงบนรถเซนโตโน่
ยิงไม่ร่วงมันยิงไม่ร่วง
ยิงไม่ได้มัน safe zone มันยิงแล้ว
มัน safe zone มันยิงไม่ร่วง
เอาเซยิงเซนโตโน่หมอเด่น
มันยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ safe zone
ยิงล้อได้ปะ
ขึ้นมา
ยิงล้อยิงไม่เข้ายิงไม่เข้าทั้งหมด
โอเค
เขาออกเขาออกเขาออก
รอปีนรอปีน
อยู่นะ
อยู่ข้างนอกอยู่ข้างนอกนะ
ยิงแล้วยิงแล้วยิงแล้วยิงให้แล้ว
เล่นไปเล่นไป
สองคนพอสองคนพอไปประกบอีกคนนึงไปประกบอีกคนนึงคนคนนึงข้างล่างสอง
สวย
สวยสวยสวย
มึงปากดีนี่มึงปากดีนี่ฮะไอ้ควายยาอ่อนเฮีย
ซัมเบ้เอาเว้ยสู้สู้สู้ไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยไม่ต้องถอยแล้วไม่ต้องถอยแล้วไม่ต้องถอยแล้ว
สวนเลยปะล่ะสวนเลยปะล่ะ
สวนเลยสวนเลยสู้เลย
พวกสวนเลยพวกสวนเลยไป
เอา
ไปเล่นตรงถนนไปเล่นตรงถนน
เอาเลย
ดันขึ้นไปดันขึ้นไปหน่อยดันขึ้นไป
เล่นตรงถนนไปเล่นตรงถนนไปเล่นตรงถนน
รถยิง
อีโวอีโว
ล่วงนะคุณล่วงนะ
ทำเบกันไป
ลงสามลงสี่
อีโวตกหมดอีโวตกหมด
ไปไปเลยรอรถนะรอนะไปหนูลงไปเล่นแล้วนะไปเล่นไปนะ
ไปเล่นเลยไปเล่นเลยไปเล่นเลย ไปเล่นทางเดียวกันไปเล่นทางเดียวกับเพื่อนไปเล่นทางเดียวกับเพื่อน
ผมล้ม
มา
ดีโวไปโวสองคนไปโวสองคน
มาเล่นกับเพื่อนมาเล่นกับเพื่อน
ไม่ต้องข้ามไปไม่ต้องข้ามไป
ทะลุเข้าไปทะลุเข้าไป
อีโวตกอีโวตกอย่าให้ขึ้น หลังหินผมขวาพี่หลังหิน
ทะลุเข้าไปเลย
ขวาตรงขวา
ใครเล่นใครเล่นใครเล่น
เล่นกับกู
กลับมาหน่อยกลับมาหน่อยกลับมาหน่อย
สวย
โอ้โห
เหี้ย
ถอยมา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 ไปเรียกเพื่อน
ไอ้ถอยถอยยิ้มถอยไอ้ยิ้มถอย
เดี๋ยวจะถอยมาเดี๋ยวถอยมา
ระวังทางซ้าย
ล้มปะ
ล้ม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 อยู่
ดูทางขวาหน่อยเดี๋ยวพี่กลับเดี๋ยวพี่กลับ
ไปไปข้างหลังไปข้างหลัง
ไปชุบไปชุบครบหน่อยครบหน่อยครบหน่อย
เฮ้ยกดก่อนไม่ติด
เพื่อน
วิ่งเทลรันเนอร์
สวย
ปืนลองขวานะปืนมีขวาคนนึงนะ
มา reset ฝั่งเรานี่มา reset
กันผมหน่อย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 
กันอยู่กันอยู่สวย
ตายเยอะว่ะ
เลยชุบเลย
ผมไปเราตายเยอะเราตายเยอะ
หมอตะโกนเลย OVER หลวง
ข้ามไม่ได้ข้ามไม่ได้ฝั่ง
เดี๋ยวแยกให้
reset เพื่อนหน่อยเอาเพื่อนมา reset เอาเขาไปกองไว้ข้างหลัง
ครบหน่อย
ถอยถอยบอสถอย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 
ได้หนึ่ง
ออกตัวชุบเล่นเอง
ชุบด้วย
โอ้
ได้แม่ได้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 ตายปะวะ
ตัวชุบตัวเนี้ย
เอาให้เอาให้
ไอ้เขาชุบ
ไปไปไป
กันหน่อย
ไป
ไอ้
อะไรเพื่อนปิดเฟซเปล่า
ต่อเล่นต่อ
ปิดเป็นไม่ได้มึงปิดเป็นไม่ได้ควายโง่ไอ้เหี้ย
เอาไป ยางมันจะไม่แตกเลยสักล้อวะ
จอดมานะเว้ยเพื่อนเข้ามาแล้ว
เพื่อนเขามา เฮ้ยมาแล้ววิซ่ง
จอดมานะดอดมานะ
จะพังแล้วจะพังแล้วจะพังแล้ว
ดอดมาดอดมาระวัง
เฮ้ยควันขึ้นแล้วดับแล้วมั้งนะดับแล้ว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 
ลงแล้วลงแล้ว
เอาไปเอามันก่อนเอามันก่อน
ให้เสียงกันนะครับให้เสียงกันเล่นกันไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลงหมดไม่ต้องลงไม่ต้องลงไม่ต้องลง
อยู่ข้างล่าง
รถมันหลุดเหรอ
โอ้
ดี
ตำรวจด้วยโทษครับโทษครับมันรถมันแบบเพิ่งวาร์ปมาโทษทีโทษที
ไอ้ปาตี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 
ข้างหลังมีอีกนะข้างหลังเขามีอีกนะ
ตีเลยไม้ตีเลยไม้ตีเลย
หลังมีเซ็นรถรอดเลย
ตี
รถบัสอะรถบัสรถบัสรถบัสไปไม่ได้
ไปไหน
เฮ้ยไม่บัสไม่บัสอีโวหลุดอีโวหลุด
อีได้อีโวได้อีโว
มีกล่องมีกล่อง
มีเดี๋ยวซ้อมให้เดี๋ยวซ้อมให้
ซ้อมอีโวหลุดอีโวหลุด
ผมว่าไอ้ออก
พี่ปาปล่อยจะห่อ
เฮ้ยมันบักว่ะมันบัก
ห่อ
เองเดี๋ยวห่อเองเดี๋ยวห่อเอง
ซ้อมให้
ห่อเอาอีโวไปเอาอีโวไป
ซ้อมให้ซ้อมให้
โอเค
เอาไปเลย
ครับครับไมจี
ไปเลยไปเอาไปครับ
ใครหิ้วป่ะพี่หิ้ว
ไม่เอาเลยตัวขับอัพ RAMPAGE อะตัวขับ RAMPAGE เอาเลยอีโว
ไอสัตว์ใครจะขับ
ใครจะขับใครจะขับ
ไอบอสมาขับไหม
ฮะไม่ขับไม่ขับขับไม่เก่ง
หรือกูก็ไม่เก่ง
ล็อกฟูเรียล็อกอะฟูเรียล็อกอะฟูเรียล็อกฟูเรียล็อก
ล็อกรถทำไม
ใครจะขับอ่ะไอ
ใครขับใครขับอีโวสักคน
โบได้ขับได้เหรอ
ได้เหรอ
เออ
ได้
ขับได้เอาเลยเร็วเร็วเร็ว
ไปแป๊ง